สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 9 พฤศจิกายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อน ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะ ทำให้บริเวณดังกล่าวนะคะ มีหมอกในตอนเช้า และในขณะที่คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก ได้เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออก อ่าวไทย และภาคใต้ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ทำให้บริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ซึ่งทางภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อยู่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกอยู่บริเวณจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้นะคะ ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน อยู่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม รวมทั้งก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวังนะคะ ในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ และสำหรับภาคเหนือนะคะ ในวันนี้ค่ะ มีหมอกในตอนเช้ากับมีฝนฟ้าคะนองค่ะ 20%ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง และตากค่ะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีหมอกในตอนเช้า กับมีฝนฟ้าคะนองค่ะ 30%ของพื้นที่ อยู่บริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ และตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ในช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีหมอกในตอนเช้า และในขณะที่ลมฝ่ายตะวันออกได้พัดนำความชื้นนะคะจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ทำให้บริเวณดังกล่าวค่ะ มีฝนเพิ่มขึ้นและก็มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ และส่วนในช่วงวันที่ 12 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งค่ะ จากจีนจะแผ่ลงมาเสริมปกคลุมประเทศลาวตอนบน ภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นในระยะแรกค่ะ และหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงนะคะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nui's day ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย